ข้อ สิบเจ็ด นะ นักวิทยาศาสตร์ตำรวจเกาะแห่งหนึ่งเดี๋ยวนะตำรวจมาได้ยังไงจ๊ะ น่าจะสำรวจเนาะ สำรวจเกาะแห่งหนึ่งเนี่ยแล้วพบว่ามีหาดทรายทั้งหมด สาม แห่ง ซึ่งหาดทรายทั้ง สามเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกันมากๆเลย โดยเขาก็สำรวจสิ่งมีชีวิตเนาะเพราะว่าโอเค มันมีดังตารางเลยนะ อันนี้หาดทราย A B C หาดทราย A เนี่ยมีอะไรบ้างเนาะหาดทราย B มีอะไรบ้าง หาดทราย C มีอะไรบ้างนะ ข้อสังเกตหนูจะพบว่าทั้งหาดทราย A และหาดทราย B เนี่ยมันจะมีหอยทับทิมเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าหอยทับทิมเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม ฟอร์มเนาะก็คือมีลายแบบ หนึ่ง แบบ สอง แบบที่ สาม การที่หอยทับทิมเนี่ยมันมีลายอยู่ สาม แบบแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่ามันมี genetic variation genetic variation ก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรมเนาะหรือบางคนเขาจะเรียกว่ามันเกิด genetic diversity ก็ได้อ่ะเรามาดูโจทย์กันดีกว่าเนาะจากข้อมูลเนี่ยให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ ข้อแรกเขาบอกว่าหาดทราย A เนี่ยจะมีความหลากหลายทางสปีชีส์เท่ากับหาดทราย C พวกหนูต้องรู้ก่อนว่าความหลากหลายทางสปีชีส์อันนี้คือ biodiversity ซึ่ง biodiversity เนี่ยมันไม่เท่ากับ genetic variation นะ ความหมายก็คือ genetic variation เนี่ยเราพูดถึงเฉพาะหนึ่งสปีชีส์ที่แต่ละสปีชีส์เนี่ยมันมีความหลากหลายทางพันธุกรรมที่สูงมากๆ ส่วนเจ้า biodiversity เนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าที่บริเวณนั้นๆเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายสปีชีส์มากมายขนาดไหนเนาะ เอาง่ายๆคือมีจำนวนสปีชีส์เยอะเท่าไหร่นั่นเองนะอ่ะโจทย์ก็บอกว่าหาดทราย A เนี่ยมีจำนวนสปีชีส์มากกว่าหาดทราย C จริงหรือเปล่าก็มาลองนับดูนะ A มีอะไรบ้างเนี่ยมีหญ้าลอยลม มีหอยเสียบเนาะโอ้โห ชื่อคิดดีไม่ได้เลย แล้วก็มีหอยทับทิมนะ มีทั้งหมด สาม สปีชีส์ส่วน C มีหอย เอ้ย มีหญ้าลอยลม มีผักบุ้งทะเล มีปูเสฉวน แล้วก็มีหอยทับทิม ทั้งหมด สี่ สปีชีส์ <coughs> ดังนั้น A ก็ข้อกอไก่ก็เลยผิดนั่นเองเนาะ A มี สาม ดังนั้นข้อกอไก่ก็เลยผิดนะ ข้อขอไข่บ้าง ข้อขอไข่เขาบอกว่าหาดทราย A เนี่ยมีความหลากหลายทางพันธุกรรมของหอยทับทิมมากกว่าหาดทราย B เราก็มาดูกันเลยเนาะ หาดทราย A มีหอยทับทิม สาม แบบ หาดทราย B มีหอยทับทิม สอง แบบ ข้อนี้ถูกต้อง ส่วนข้อที่ สี่ บ้าง ผู้ผลิตที่พบบนหาดทราย B เนี่ยมีความหลากหลายของสปีชีส์มากกว่าหาดทราย C ผู้ผลิตมีผู้ผลิตมีอะไรบ้างเนาะ ก็จะมีหญ้าลอยลมแล้วก็ผักบุ้งทะเลนั่นเอง ผักบุ้ง B มีหาดทราย B ก็หาดทราย B ก็มี สอง ตัวเนาะ หาดทราย C ก็มี สอง ชนิดนั่นเองเนาะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยเท่ากันนะ ก็เลยผิด คำตอบก็คือข้อขอเท่านั้นนะ